ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า News and Cuff กินแล้วยัง
มาแล้วเจ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ะ ผู้หญิงทำมาหากิน
น และแน่นอนทุกครั้งที่เรามาเรามาพร้อมกับสามพี่น้อง
สามพี่น้องตระกูล
ตระกูลยาง ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารนูตแอนด์คอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
ยังที่เราอยากจะพูดถึงอันนึงเราพูดประจำเลยก็คือยังที่เป็นร้านอาหาร Nude and Cough
ครับผม
พอบอกอาหารสุขภาพหลายคนบอกไม่อร่อยอ่ะแต่เราขอกล้าการันตีคุณจะอิ่มอร่อยเอาอร่อยนำเลยนะแล้วที่เหลือคุณเอ้ยเขาสรรหามาให้เราแล้วไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวาน
อืม
เมนูของร้านนูตแอนด์คอฟเนี่ยนะคะเขาไม่เน้นเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงนะคะ
อืม ค่ะ
เน้นเนื้อปลาอกไก่แล้วก็ผักที่ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ผักเนี่ยจากฟาร์มที่เขาปลูกเองเลยแล้วผ่านการล้างด้วยเครื่องโอโซนอย่างดี
สั่งมาทานหลายรอบแล้ว
อืม
แม่แบบแม่จิ้มเลยจะเอาเมนูนี้จะเอาเมนูนี้เพราะ
Delivery เลยไหม
ก็มี Delivery แล
Delivery เลย้
ง่ายเลย
ว
คุณค่ะแล้วแป๊บ
ง่ายเลย
Delivery
เดียวเพราะบ้านไฮกับร้านอยู่ไม่ไกลกัน
คุณผู้ชมค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเราลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพร่างกายเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราแข็งแรงจิตใจเราแข็งแรงเราจะมีเรี่ยวมีแรงลุกขึ้นมาทำมาหากินค่ะทั้งหมดรายการผู้หญิงทำมาหากินได้รับการสนับสนุนโดยศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ผลไม้
<laughs>
ผลไม้
เนอะ
เฮ้ยไฮ
ผลไม้มาแล้ว
อุ้ยชิมได้ไหม
ไม่ต้องอร่อยไม่ต้องพูดถึงปอตอตึ้งมาแล้ว
ปอเต็ก
ฮะ
อร่อยไม่ต้องพูดถึงปอเต็กตึ้งมาแล้ว
อะไรนะ
อร่อยไม่ต้องพูดถึงปอตอตึ้งมาแล้ว
ปอตอตึ้งมาแล้ว
เอานั่งลง
ชิมเลยชิมเลย
โอเค ชิมได้
โอ้ย
ชิมเลยชิมเลยลูกละยี่สิบ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
เจ๊เจ๊
อืมน่ากิน
อะไรอ่ะ
ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ก็ก็ชิมไง
เออ
ฉันมาเป็นเรื่องเวลา
ฮะกินเอาอิ่มเลยเหรอ
ชิมชิม
อ้าวก็บอกว่าชิมได้ไง
เอชิมก็ชิมอันลูกนึงเออชิมเลยนะ
ทำไมพ่อค้าพูดกับลูกค้าไม่เพอเลยอ่ะ
เออ เออผมจะขายอะไรทีนี้ไม่มีกินอะไรแล้ว
พี่สุทำไหมทำพูดทำที่
นี่ ขำมากเลยป๋าพูดชัดมากเลยนะเดี๋ยวนี้
น่ากลัวมากคุณผู้ชมค่ะชิมของเขาดูดิเปลือกเทเป็นแบบ
กองเบลอเลย
มาอร่อยด้วยเลยอร่อย
ดูนี่ตะกร้าเขาขายของยังกับขยะเนี่ยเขาชิมแล้วเขาไม่ซื้อแล้วไปเถอะ
อ้าว
ไปเถอะ
เอ็นดู
ไหนดูสิเออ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 ้เออคุณผู้ชมค่ะจริงๆทั้งหมดคือบทบาทคุณผู้ชม
โอ นะ
เป็นเรื่องราวใช่ไหม
ค่ะบทบาทเรื่องราวของแขกรับเชิญของเรา
ฮะ
คืออย่างนี้เป๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะคือแม่ค้าใจดีขายผลไม้คุณผู้ชมใช้แบกแบบนี้เลย
เนี่ยใครใครอยากกินก็กินอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ชิมแล้วพอมาชิมแล้วก็ไม่ซื้อ
อ้า
โ
ไม่ซื้อเราก็
ว
ห
พูดอะไรไม่ได้ถ้าพูดแบบป๋าได้เนี่ยก็คือโอ๊ตเพื่ออนาคตเลยเหรออย่างเงี้ย
เออ
มันจะไม่มีวันพรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวจะไม่มีลูกค้า
ก็ไม่รู้ลูกค้าอีกเนาะไม่ได้
ด้วยความอดทนขายแบบนี้คุณผู้ชมขาจากแบกหามหามแบบนั้นน่ะใส่หาบแบบนั้นน่ะ
เออ
จนวันนี้ขายผลไม้เกรดพรีเมียม
เอ้ย
อืม
วันนี้ขอต้อนรับน้องเมย์และคุณแม่จากร้าน Fresh Fruit Premium
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
Fresh
Premium
Fruit Premium เนี่ยจะเป็นผลไม้มาจากเมืองนอกเลย แล้ววันนี้ขนมาเยอะมากๆเลยวันนี้มีอะไรบ้างเมย์
ค่ะ
ก็จะมีอินทผลัมนะคะ แล้วก็มี
อินทผลัมจากไหนลูก
จากกาญจนบุรีค่ะตัว
มาจากเมืองกาญ
อ๋อนั่นของไทยของไทย
นี้เป็นปลอดสารพิษนะคะ
เขาบอกขึ้นชื่อมากนะ
ใช่ค่ะ
จากเมืองกาญอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกใหญ่มากเลยลูกหนึ่ง
ลูกใหญ่นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หนูคัดมาพิเศษเลยใช่ไหม
พรีเมียม ใช่
ใช่ค่ะ ก็
เนี่ย
ค่ะ
คือจะดีลกับสวนนะคะว่าเราใช้ไซส์ประมาณนี้
อ๋อ
กล่องละครึ่งกิโล
ครึ่งโล
เท่าไหร่คะ
ค่ะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อย
สองร้อยเองคุณ
โอ้
สอง
ผู้ชม
ยไม่แพง
ร้อยเองเหรอ
โอ
ปีนี้ถูก้ค่ะมันมัน
แล้ว
โอ้
ติดเยอะ
เชอร์รี่ล่ะลูกเชอร์รี่
เชอรี่ล่ะลูก
เชอรี่อ่าครึ่งกิโลสี่ร้อยแปดสิบ
เป็นของอะไร
ของของ ยู เอส เอ ค่ะพัน
ยู เอส เอ
แล้วลูกใหญ่มากนะ
เป็นพันลาพินค่ะ
พาราพินค่ะ
แล้วมันต่างกับ
โอ้พันธุ์นี้จะลูกใหญ่
ใช่ค่ะ
ในบรรดาเชอรี่ทั้งหมดพันธุ์นี้จะใหญ่สุด
ค่ะ อันนี้จะไซส์แปดครึ่งค่ะใหญ่สุด
อ๋อเหรอเหรอแม่เหรอ
มันต่างกับเชอร์รี่ทั่วไปยังไงอะคะ
อันนี้ใหญ่สุดละ
ก็เขาจะมีรสรสชาติที่แบบว่าหวานและอมเปรี้ยวนิดหน่อย
ต่างกัน
อืม
แล้วลูกมันใหญ่ด้วยน้องเมย์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะเลย
เชอรี่ที่ญี่ปุ่นยังไม่ใหญ่เท่าเลยนะคะ
เหรอแม่เหรอ
ใช่ของญี่ปุ่นก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ย
ค่ะ
พวกเราจะชอบเนื่องจากว่ามันมีอมเปรี้ยว
แล้วนี่องุ่นล่ะฮะ
องุ่นล่ะลูก
ไซมัสคัสค่ะ
โอ้อันนี้ญี่ปุ่นเลย
สายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โหต้องเขาเลยนะต้อง
ค่ะ
เปลือกบางหวานหอมค่ะ
ยอม
จะหอม
เวลากัดเข้าไปเนี่ยมันจะนุ่มๆ
แล้ว
ใช่
ใช่
เหมือนเหมือนกินเยล
ค่ะแล้วก็หอมเลย
ก็
ลี่
อ่
เหรอเหรอแม่เหรอ
ประมาณโลนึงไม่ถึงโลอันนี้จะ
า
แล้วก็สตรอเบอรี่
ขายเป็นช่อค่ะ
แล้วสตรอเบอรี่ล่ะจ๊ะลูกใหญ่มาก
สตรอเบอรี่เป็นของประเทศออสเตรเลียค่ะ
ตอนตอนนี้จะเป็นออสเตรเลีย
ใหญ่ยักษ์มาก
My Baby Ellie ชอบมากได้ลูกไปนี่กัดฟบเลย
เออน่าเด็ก
น่ากินมาก
ลูกขายกล่องเท่าไหร่ลูก
ชอบ
กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้ว
เด็กๆก็ไม่ซีกอง
และอันนี้ล่ะโอ้กำลังกำลังเป็นฤดูเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะพุทราจีนค่ะ
มาจากเฮ้ยแต่ว่าน้องเมย์
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ตั๊กเนี่ยเห็นพุทราจีนแต่พันธุ์ของหนูนี่ลูกใหญ่มากนะ
อันนี้คือเราคัดจัมโบ้เลยค่ะ
จัมโบ้
เพราะว่าเราขายในในห้างใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้แบบ
อ๋อหนูต้องคัด
ใช่ค่ะ เพราะบางทีเราไปขาย
จะสั่งเราจะสั่งเท่าแก่
ห้างที่แบบมีต่างชาติเดินเยอะด้วยค่ะ
อืม
เขาจะชอบลูกใหญ่ๆก็ครึ่งโลก็ขายค่ะครึ่งโลก็จะกล่องไซส์นี้ค่ะ
อันนี้หนูหนูขายเป็นโลหรือทีละครึ่งโลหรือกล่องนึง เท่าไหร่
อ๋อ
ไซส์นี้
ใช่ กล่องละสองร้อยค่ะกิโลละสี่ถ้ากิโล
อ่าฮะ
อ๋อ
หนึ่งสามร้อยแปดสิบ
แล้วรสชาติเป็นยังไงอะลูก
หวานกรอบค่ะคุณแม่ลอง
หวานกรอบเลยค่ะพี่หนุ่มแม่
หวานแล้ว
แต่ถ้าถ้าเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะคะจะหวานมากกว่า
ก็จะหวานขึ้นอีก
ยิ่งหวานเวลาเลือกกินให้
นี้อีก
แม่แล้วมัน
กินสีน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ฟู
อ่ะอันอันนี้ล้างล้าง
เดี๋ยวโอเค โอเค
ไอ้นั่นมาฝาก
มาฝากน้อยไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะ
ไอ้ลูกน้อย เขาเรียก
เอาเรียกอะไรวะ
อะไรเนี่ยร้องเพลงอะไรกันเนี่ย เพลงอะไรแม่
อ๋อลิ้นจี่
ตาม
โลไหล
ลิ้นจีลูก
ยาวลูกโลละสามร้อยแปดสิบ
ลูก
ค่ะจักรพรรดิ
เป็นเป็นลิ้นจี่จากไหนฮะ
วันนี้วันสุดท้ายพอดีเลยค่ะวันนี้วันสุดท้ายพอดี
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้แบบชิมของ
สาวๆคะลิ้นจี่ถ้าจะซื้อให้ซื้อวันนี้เพราะนี่คือล็อตสุดท้ายหมดฤดูแล้ว
หมดแล้ว ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อวันนี้เมย์ไม่ได้เอากลับหรอกแม่
โอ้หนูซื้อแน่นอนไม่ได้กลับแน่นอน
อ๋อเหรอ
เพราะหนูเหมากันไปแล้ว
ลูก จัดแน่นอน
อ้าวแล้วฉันไม่ได้เหรอฉันซื้อห
ได้
ฉันซื้อหนึ่งกระจุกไง
หนึ่งกระจุกว่ะ
ใช้คำว่ากระจุกกับลิ้นจี่
ใช้คำว่ากระจุก
ไม่ใช่แล้วคุณแม่
นี่ส้มโอ
อ่ะ
ส้มโอ
ส้มโอก็จะมีของขาวน้ำผึ้งค่ะอัมพวา
อ่ะ
กับ
อัมพวาและนี้
กับทับทิมสยามค่ะจากปากพนัง
ทิมสยาม
อันไหนคนชอบอันไหนมากกว่ากัน
ปากพนัง
นครศรีธรรมราชอ่าถ้าชอบออกไป
นะลูก
แล้วแต่ลูกค้าจ้ะ
ทางหวานสีแดง
อ๋อเห
ถ้าชอบ
ถ้าหวาน
รอ
อมเปรี้ยวนิดหน่อยสีขาวค่ะ
อมเปรี้ยว ใส่ขาว
แล้วอันสุดท้ายทุเรียน
สองรส
นี่เป็นไฮไลท์เลยนะ
ทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมคะที่ที่เขาเรียกทุเรียนภูเขาไฟก็เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะตรงนั้นมันจะเป็นดินร้อนแล้วก็ตรงนั้นจะมีแร่ธาตุ
อืม
แร่ธาตุเยอะ
เยอะมีกำมะถันเยอะค่ะทำให้ปลูกทุเรียนแล้วมีรสชาติที่ดีแล้วเวลากินถ้าเราให้มันสุกธรรมชาติถ้าทานเข้าไปแล้วมันจะไม่ร้อนคอให้เราทานเยอะยังไงก็
อืม ไม่ร้อน
ไม่ไม่ร้อนคอ
ใช่ค่ะ
เจ๊แต่หนู
ใช่ค่ะ
ที่ขายดีมากที่สุดคือทุเรียน
เส้นใยละเส้นใยละเอียดค่ะอร่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเมย์
พูดขนาดนี้หายก็
ใช่
ที่ขายดีมากที่สุดคือทุเรียน
ต้องจับซะแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งกิโลแกะแล้วด้วยนะ
แกะเนื้อแล้วก็ประมาณ
ประมาณสองสองร้อยสามร้อยโลแล้วแต่แล้วแต่
แข็ง
แล้วแต่เป็นเป็นบางห้างนะคะ
บางห้าง
ถ้าถ้าบางห้างน้อยๆก็ประมาณสามสิบโลสี่สิบโลอะไรแบบนี้ค่ะ
หนูขายยังไงหนูหนูขายเป็นภูหรือหนูขายเป็น
วันนี้เมย์ไม่ได้เอากลับหรอก
อ่าหนูขายเป็นเฉพาะเนื้อก็คือกิโลละ
ช่างเอา
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบบาทขีดละแปดสิบเก้าบาท
อ่ะ อันนั้นกี่ขีดแล้วคะอันนั้นกี่ขีดแล้วคะ
<laughs> อย่างภูนั้นก็น่าจะประมาณสามสี่ขีด
เดี๋ยวจะบอกรสชาตินะคะคุณผู้ชม
เป็นไง เดี๋ยวเรามาซิเป็นไง
เส้นใยมันละเอียดจริงๆ
ใช่ค่ะเส้นใยละเอียดสุดท้าย
อร่อย
ละมุนละมุน
เหมือนกัน
มากละมุนมาก
ละมุนละมุน เออรสชาติมันดีจริงด้วย
จริงๆ
โอ้ยแม่แม่ชิมกันเพลิดเพลินจำเริญใจมากจริงๆเดี๋ยวให้แม่แม่เขาชิมกันไปก่อนเนาะช่วงหน้ามาคุยเรื่องราวชีวิตของน้องเมย์กับคุณแม่กันต่อค่ะที่เขาสู้กันมาตั้งแต่หาผลไม้ขายจนตอนนี้ขึ้นห้างแล้วค่ะพักกันแป๊บเดียวนะ ผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์มาแล้วฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นจีพ่อค้าแม่ขายคนขยันจัดเต็มความอร่อยแบบไม่ยั้ง
สวัสดีครับ ติ๋มปลาสลิดครับ เค็มน้อยอร่อยมาก
ขอเชิญนะครับ ลูกชิ้นเต๋าลุยสวนนะครับ อร่อยนะครับ ไม่มีแป้งนะครับ ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกใหญ่
สวัสดีครับธงชัยไหมทองครับเหนียวนุ่มชุ่มใจอร่อยแน่นอนครับวันนี้ เรามีใหม่ๆเลยครับแป้งทุเรียนครับแป้งทุเรียนนี่ครับ ของเล่นสนุกสนานใหม่นะครับนี่หยอดเหรียญครับแล้วก็หยอดดูตามจำนวนว่าจะได้สักกี่อันลองมาหยอดกันดูนะครับตอนนี้มีแป้งทุเรียนนะครับรีบมานะครับก่อนจะหมดอดทานนะครับ
กุยช่ายมหานครมีทั้งกุยช่ายแล้วก็บะจ่างที่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ถั่วบางนารานะคะก็จะมีเป็นแมคคาเดเมียนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นตัว original ของทางร้านคือเป็นถั่วแผ่นใหญ่เลย และพิเศษที่สุดคือ ถั่วจิ๋วพอดีคำนะคะทานสะดวกนะคะไม่ต้องหักเลยแล้วก็เก็บได้นานด้วยค่ะตัวนี้สามารถเก็บได้สองเดือนแช่ตู้เย็นอร่อยมากมันจะเป็นเอกลักษณ์ของถั่วบางนารานะคะคือยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G ภายในงานมีสินค้าบาทเดียวขายทุกวัน ยี่สิบหก สิงหาถึง สี่ กันยายนนี้
Wellness Redo มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
เล่าให้แม่ฟัง
ตั๊ก
โอ้ย
ทำไมมันไม่ออกสักที
เสียเวลา
ฉันว่าเธอซื้อใหม่เถอะ
ยังใช้ได้ก็ขัดขัดไปก่อน
โอ้ยพวกแม่บ้านมือสมัครเล่นสมัยนี้เขามันมานั่งขัดที่เปลืองแรงหรอกเธอ
ถามคุณผู้ชมก่อนว่าคุณผู้ชมขาตอนนี้ในครัวของคุณเนี่ยมีก้นหม้อที่ดำแบบนี้อยู่หรือไม่แล้วคุณถามเลยว่าคุณใช้วิธีในการทำความสะอาดเหมือนคุณอภพรหรือไม่ ถ้าคุณกำลังทำอยู่หยุด
หยุดได้เหรอ
หยุดได้
แล้วมันจะสะอาดได้ไงคุณแม่
อ้าว
เรามีตัวช่วยจำมิสซิสวาวได้ไหม
ได้สิ
เคยมารายการของเรา
วันนี้มีผลิตภัณฑ์สำหรับก้นหม้อโดยเฉพาะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เจ้าของแบรนด์มาเองขอต้อนรับคุณบ๋อมชมัยพร ซี อี โอ จากมิสซิสวาวและคุณก้อยกอบแก้วผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ประจำแบรนด์ค่ะต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้มาด้วยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ใช่ค่ะวันนี้ต้องบอกว่ามิสซิสวาวออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะพี่ๆเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาใจคุณแม่บ้านอีกแล้วนะคะแม่บ้านบ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องในครัวดีกว่านะคะก้นหม้อดำเอยหรือว่าคราบน้ำมันเอยซิงค์แบบเครอะบ้างอะไรบ้างนะคะ product ใหม่ตัวนี้ก็คือ มิสซิสวาว Kitchen Mousse ค่ะ
พอได้ยินคำว่ามิสซิสวาวเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานะเราเชื่อมั่นมากเลย
คุณกอบแก้วขาเมื่อกี้ค่ะเรายังใช้ฝอยอันนั้นอยู่เลยค่ะ
แล้วออกยากออกเย็น
เลิกเลิกแล้วค่ะเลิกนะคะนะคะ ตอนนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ Missus Wow Kitchen Mousse Cleaner จะช่วยให้คุณแม่บ้านเนี่ยเอาเวลาไปอยู่กับครอบครัวทำสวยไปดูซีรีส์ใช่ไหม ผลิตภัณฑ์ในครัวสแตนเลสอลูมิเนียมทองแดงนะคะหรือหม้อทอดไร้น้ำมันตอนนี้ต้องมีทุกบ้านใช่ไหมหัวเตาแก๊สทอดปลาทอดหมูกระเด็นกระดอน ไปจนถึงผนังครัวไปจนถึงเครื่องดูดควัน
เครื่องดูดควันใช่
ใช้ได้หมดเลยค่ะตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแนะนำให้ใช้ถุงมือ
ดีที่สุด
ดีที่สุดเดี๋ยวจะให้ดูให้พิสูจน์ว่าแสบตาแสบจมูก
ที่สำคัญคือเวลาเราทำความสะอาดแล้วมือไว้เท่าไหร่กลิ่น
ใช่ค่ะ
มันจะแสบจมูกไหม
ง่ายๆค่ะถุงมือเป็นอย่างแรกเลยนะคะแล้วก็ฟองน้ำมิสซิสวอลของเรานะคะปั๊มเนื้อมูสออกมาแค่นี้ค่ะแค่นี้จริงๆ
ใช้แค่สองปั๊มนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคราบเบา
โอ้
ถ้าเป็นคราบเบาอย่างนี้ ถูแล้วออกได้เลยค่ะ
นี่แทบไม่ได้ใช้แรงเลยนะนี่
ไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้แรงเลยค่ะพี่ตั๊ก
ขอซื้อขอซื้อ
เดี๋ยวให้พี่หนุ่มแหม่มพิสูจน์กลิ่นว่า เป็นยังไง
เออไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยไม่
ไม่ฉุนหอมเหมือนแบบพวกทำความสะอาดทั่วไป
ตายแล้วแม่บ้านถ้าดูเทปนี้นะต้อง love มาก
ไม่ได้แรงบันดาลใจจากไหน
แรงบันดาลใจมาจากลูกค้าเลยค่ะคือเราขายสินค้าอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะรู้อยู่แล้วว่าแม่บ้านต้องการอะไรที่ง่ายๆแล้วก็แบบประหยัดเวลาประหยัดประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ด้วย
แล้วปัญหาแม่บ้านจะมีที่ไหนบ้างห้องครัวห้องน้ำต่างๆใช่ไหมคะเราก็เลยอ่ะได้เป็น product ตัวนี้มาค่ะ
แพงไหมอ่ะมันแพงไหมอ่ะ
ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะหนึ่งขวดใช่ค่ะ
มาสำหรับผู้หญิงทำมาหากินมันต้องโปรสามร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่เอา
อ่านะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับซื้อสองขวดในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
มันต้องอย่างนี้
ยังไม่พอนะ แม่บ้านสายมูค่ะรูปหล่อของท้าวเวสสุวรรณนะคะซึ่ง
มาแรง
ใช่ผ่านพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทยมีจำนวนจำกัดนะคะของที่ระลึกท่านไหนนะคะที่อยากมีรายได้ไปด้วยนะคะเรามีโปรโมชั่นสำหรับแม่บ้านที่อยากสร้างรายได้นะคะวันนี้ซื้อสิบขวดนะคะในราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางค่ะติดต่อได้ที่นะคะ ไลน์ แอดมี at sign นะคะ เอ็ม อาร์ เอส ดอท ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ
สามารถเปิดบิลที่จะเป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเราใช้เวลาพัฒนา ทั้งหมดเกือบสองปีนะคะพี่หนุ่ม
กว่าจะได้สูตรที่
กว่าจะได้สูตรขึ้นมาเพราะว่าถ้าเป็นสเปรย์เฉยๆเราพ่นไปเนี่ยน้ำก็จะไหลจะย้อยจะไม่ติดอยู่บนคราบถูกไหมคะการทำความสะอาดจะไม่ดีไม่ได้สเปคใหม่จัดเป็นมูส ค่ะกว่าจะได้เนื้อมูสตัวนี้ออกมาคือโรงงานปวดหัวเลยบอกไม่ได้ทำต้องทำให้ดี
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกำลังคิดว่าการล้างเครื่องครัวเป็นเรื่องกวนใจมันไม่ต้องแบบนั้นอีกต่อไปแล้วคุณเจอแล้วค่ะต้องบอกเลยว่ามิสซิสวาวเขาออกเป็นมูสสำหรับทำความสะอาดและโปรนี้มีเฉพาะในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น
สำหรับ รายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นนะคะหนึ่งขวดอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะแต่ถ้าวันนี้ซื้อสองขวดนะคะรับไปเลยค่ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมเหรียญที่ระลึกท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะเปิดบิลที่สิบขวดนะคะลงทุน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางค่ะติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ at sign เอ็ม อาร์ เอส ดอท ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หนึ่ง ค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ
นี่เลย
ต้องบอกว่าสินค้ายังไม่ได้ปล่อยนะพี่พี่หนุ่ม
จริงเหรอ
คือ
รายการนี้
ใช่รายการแรกเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นเป็นโปรเปิดตัวเป็นโปรแนะนำตัวคุณผู้ชมขาเปิดบิลเป็นแบบตัวแทนไปก่อนจะขายหรือไม่ขายเดี๋ยวคุณไปตั้งหลักเอาเองแต่หนูแบบว่าคุ้มมากๆสำหรับสิบขวดในราคา สอง พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เปิดบิลนี้ไปเลย ถ้าเราเอาไปขายเราเป็นตัวแทนเราขายขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
ขายตามราคานี้ได้เลยเนาะ
ใช่
โอ้ยกำไร
กำไรเยอะค่ะ
กำไรเห็นเห็น
ใช่ใช่
คุณผู้ชม add ไลน์ด่วนๆเลยนะ ทั้งช่องทางการซื้อและช่องทางการเป็นตัวแทนจำหน่าย สั่งได้ค่ะที่ add ไลน์นะคะ at sign mrs wow แล้วก็เลขหนึ่งตามหลัง หรือโทรตอนนี้คุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ วันนี้เชื่อแล้วว่าคุณสองคนเก่งจริงๆยอม
ดูสิเนี่ยเราไม่ต้องมาเสียเวลาเนี่ยขัดแป๊บเดียวออกแล้ว
ออกแล้ว
เอาเวลาที่เหลือนั่งจั่วกัน
ถูกเป็นสินค้าที่ทุกบ้านควรจะมีและต้องมีติดไว้ดีแบบนี้ต้องใช้คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ว้าวมากว้าวมาก
ช่วงหน้าคุณแม่เราไปกินผลไม้แบบพรีเมียมกันแล้วก็ทุเรียนนะ
อุ้ย ไปที่น้ำลายช่วงหน้าค่ะช่วงหน้า
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
เออหนูจ๋าผลไม้ไทยกับมันนอกอันไหนมันขายดีกว่ากันจ้า
ก็แล้วแต่ area อย่างที่พี่พี่หนูแหม่มบอก
ค่ะหนูต้อง
แล้วผลไม้ไหนดูแลยาก
ผลไม้ไหนดูแลยากใช่ไหมคะสตรอเบอรี่ค่ะ
ทำไม
ส้มโอสีแดง
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถ้าถ้าแกะออกมาแล้วเราต้องต้อง
กินเลย
ใช่ค่ะต้องต้องขายให้หมดวันต่อวันด้วย
ส่วนสตรอเบอรี่คุณผู้ชมขามันช้ำง่าย
ใช่ค่ะเพราะว่าผิวบางแล้วก็เดินทางมาไกลด้วยค่ะ
คือลำพังมาก็ไกลแล้วมาอยู่กับเราอีกต้องรีบขาย
ใช่ใช่
ถ้าวันไหนไม่หมดนะลูก
ส่วนมากหนูจะเซลล์เน้นให้หมดแบบ
ถ้ามันยังอยู่
สี่ทุ่มใช่ค่ะ
ถ้ามันยังอยู่แต่ถ้าหมดไปแล้ว
คือเราต้องเอาให้หมด เราพยายามจะจะไม่ให้ของเหลือที่ร้านเลย
โละแบบขาดทุนก็โละใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพรีเมียมของเราก็คือต้องสดและใหม่ในทุกๆวัน
แล้วหนูมีวิธีเลือกผลไม้ยังไงคะเมย์คะ
อย่างผลไม้นอกค่ะเราจะดีลกับเจ้าประจำมาหลายปีแล้วค่ะใช่ซึ่งเราก็มั่นใจในในตัวเขาที่เขาเลือกนำเข้ามาแล้วว่ามันโอเค
เราคัดมาแล้วเนาะแล้วเขาก็คัดมาแล้ว
เขาคัดมาแล้วแล้วเราก็สแกนอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็คุยกัน
เราถึงได้เลือกมาขาย
ใช่
เริ่มเดิมทีอ่ะหนูขายผลไม้นอกเลยไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
แม่ขายฝรั่ง
เป็นแม่เนาะ
แม่ขายก่อน
ตอนแรกมาขายขนมปังไปรับจ้างเขา
ค่ะ
แล้วก็มาขายฝรั่งมีทุนอยู่หกพันบาท
ก็มาเริ่มขาย
ใช่ค่ะ
ฝรั่งแบบหาบเหมือนที่พี่ bobby หาบเมื่อกี้ไหมคะ
ใช่
อย่างนั้นเลยใช่ไหมแม่
ฝรั่งรถเข็นบ้างอะไรบ้างขายรถเข็น
เป็นอยู่นานๆไหมคะ
ก็ประมาณสามสี่ปีจ้ะ
แล้วค่อยกระเถิบมาเป็นขายเป็นแผง
จ้ะแล้วก็มาขายส่งตลาดไทย แล้วก็
แม่เห็นเห็นบอกว่าแม่เป็นเป็นผู้หญิงที่เป็นนักสู้มากคนหนึ่งเลยบางทีบอกว่าขายหมดเป็นคันรถแต่ว่าได้กำไรแบบไม่ถึงพัน
ใช่ค่ะ
เป็นคันรถนะแม่กำไรได้ไม่ถึงพัน
ห้าร้อยหกร้อยทุกมาสาม
ตัน
แม่
แม่แจกแล้วแม่ขายเอาให้แน่ ตอนนั้นแม่ขายอะไรอาจารย์
ขายส้มจ้ะ
โอ้โหเป็นคันรถได้ไม่ถึงพัน
หมายถึงให้มันหมดใช่ไหมแม่ได้กำไรน้อยก็เอา
กำไรน้อยจ้ะ สมัยก่อนหาตังค์ยาก
เห็นบอกว่า หลายครั้งใช้ชีวิตอยู่ในเต็นท์ ขายของ
เวลาไปขายงานปิดทองฝังลูกนิมิตตามงานวัด
ค่ะ
โอ้อยู่แต่ในเต็นท์
จะขายมะขามหวานขายอะไรตามนี้ตามงานปิดทอง
แม่เคยเจอหนูกับไฮไหม
ไปทำอะไรอ่ะ
เอางานวัดนะแม่
ขายงานปิดทองจ้ะ เวลาเขาจะ
อ๋อ
แถวแถวสุพรรณนี่คือจะเก็บเกือบหมดเลยค่ะงานวัดอะ
มีงานประจำปี แถวสุพรรณบุรีไปบ่อย
จะเข้าเขตสุพรรณหมดเลย
คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนที่มันสุขสบายเนาะ
ไม่ลำบาก
ใช่ค่ะ
นอนเฝ้าเต็นท์ก็ต้องนอนอย่างนั้น
มากใช่
ใช่
แม่แม่
ลำบาก
ชีวิตลำบาก
แม่ขายงานวัดนี่เราก็ต้องใช้ห้องน้ำวัดนะแม่เนาะ
นะคะ
ใช่ค่ะอาบน้ำห้องน้ำวัด
ทุกอย่างค่ะ
หนู
ใช่ค่ะ
หนูเมนู
ชีวิตลำบากแต่ก็เปลี่ยนรถบ่อยใช่
ตอนนั้นเมย์อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นหนูก็อายุ
ตอนนั้น
ไหมแม่
ก็ ประมาณ ยังไม่ยี่สิบ
ยังไม่ยี่สิบ
เล่ไปไหนก็ไปด้วย
ใช่ค่ะแม่ไปไหนก็ไปด้วยเวลาปิดเทอมก็ก็ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เห็นบอกว่าเปลี่ยนรถบ่อยเพราะอะไรอะจ๊ะ
รวยเหรอรวย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ค่ะโดนยึด
อ๋อ เหรอ
ไม่เอาจริงๆลูก
ทำไมลุงลุงแม่ลุงแม่ค่ะ
แม่เล่าได้แม่
แม่เป็นคนทำมาหากินแม่เหมือนเมื่อกี้แม่บอกอ่ะมัน มันขายของยากแล้วก็ของที่ขายกำไรน้อย
ใช่ค่ะ
เวลามีต้องมีรถ พอมีรถไปเสร็จก็ต้องซื้อก็ต้องผ่อนไง
บางทีก็อายเขา
เมื่อก่อนตี
สองคนกับพ่อเขา
แม่สู้มากเลยเนาะ
เมื่อก่อนตีหินด้วยนะคะ ตีหินทำนาทำหมด
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
แม่เหรอ
เลย
แล้วมาเปลี่ยนรุ่นตรงเมตอนไหน
จ้ะ
พอทีนี้งานวัดเริ่มเริ่มแบบเริ่มซาลงเริ่มหมดเงี้ยค่ะก็มีลุงพี่ชายของพ่อค่ะชวนหนูมาก็เริ่มงานแรกเลยที่เมืองทอง
ทิชชู่
อืม
งานตลาดน้ำค่ะ
อืม
แล้วก็พอเราขายไปสัก สี่ห้าวันเนี่ยค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ห้างเจ้าหน้าที่ห้างซีคอนมาติดต่อ
ออแกไนซ์ มาติดต่อ จะได้
อืม
ให้ไปออกอีเวนต์ครั้งแรกค่ะ
ลงครั้งแรกที่ ซีคอนศรีนครินทร์
อืมอืม
แล้วก็ยาวมาก็ก็มี organize มาติดต่อเรื่อยๆเรื่อย
แล้วก็ยาวมาทุกวันนี้
อืม
พอเราทำผลไม้สวยเขาเห็นเขาก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็
ๆจน ใช่ค่ะ
เขาก็บอกต่อกัน
จ้ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จนตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้กี่ปีแล้วลูก
ห้าปีค่ะ
ห้าปีกว่า
แล้วเมย์เริ่มมาขายผลไม้
ใช่ค่ะ
ของนอก
ของนอกตอนไหนอะจ๊ะ
ก็
ขณะเริ่มเข้าห้างก็เริ่มขายเลย
ครั้งแรกเลยค่ะที่ที่เข้า
ที่เริ่มเข้าห้าง
จ้ะ
เมืองทองก็ก็ขายเลยค่ะ
เข้าเมืองทอง
ขายได้ขายดี
ตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนรถบ่อยแล้วใช่ไหม
ไม่
ทุกวันนี้ถึงสามร้อยโลไหมคะสี่ที่
ทุกวันนี้ต้อง ถึงไหม
กว่าจ้ะเกิน
เกินค่ะ
หรอไม่หรอเกินหรอ
ที่หนึ่ง จ้ะหลายอย่างรวมกันที่ก็ประมาณห้าร้อยโลทุก
เกินค่ะ
แม่กังวลไหมตอนแรกที่แบบเมย์มาบอกแม่ว่า
อย่าง
จะขายผลไม้นอก
เฮ้ยแม่ จะขายผลไม้นอกหนูจะไม่ไม่ขายแค่ผลไม้ไทยละ
ไม่อะแม่ใจสู้อยู่แล้ว
นี่
น่าก็นั่นน่ะสิ
นี่
หญิงเหล็กจริงๆ
ภูมิใจลูกสาวไหม
หญิงเหล็กเนาะ
จ้ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะอันนี้คนโตภูมิใจค่ะ
ทุกวันนี้คนยังมาชิมเยอะอยู่ไหม
ก็
ก็
เหมือน
มีค่ะ
มีค่ะ
เหมือนเมื่อกี้มีผู้หญิงสามตัวไปชิมในหาบเขาอะ
มี
เมื่อกี้เหมือนห่าลง
มีค่ะ มีค่ะมันก็เดี๋ยวพี่ชิมก่อนนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่
เออ เขาไม่ซื้อ
แล้วเขาก็ไปเลย
แล้วหนูทำไงอะ
ไม่เป็นไรลูกค้า
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เราเจอบ่อยแบบนี้ค่ะเราก็
เราก็ยึดถือ
แม่จ๊ะ
ต้องทำใจ
วันนั้นน่ะที่เจอเมย์ที่เดอะมอลล์บางแคหนูก็พูดกับเมย์แบบเนี้ย
จ้า จ้าหนูพูดว่าไงคะ
ชิมทีแล้ว เมย์เดี๋ยวพี่กลับมานะเดี๋ยวพี่กลับมานะ
แล้วกลับไหมคะ
ไม่ได้กลับมา
แล้วก็กินของเขาแล้วด้วยอ่ะทุเรศอ่ะไอ้พวกเนี้ยเออ
กินไปแล้วด้วย แต่วันนี้ไงวันนี้พี่จะชดเชยให้เมย์
น้องเมย์จ๋าการขายผลไม้เนี่ยถ้าจะประสบความสำเร็จมากๆมีหลายๆคนที่อยากจะขายบ้าง
อืมอืมอืม
ต้องทำยังไงและมีเคล็ดลับยังไงให้
เริ่มจากอะไร
เริ่มจากตรงไหนก่อนเมย์บอกหลายๆคนที่ดูอยู่นะคะ
ต้อง ต้องความชำนาญนะเนาะเรื่องความชำนาญคัดสรรผลไม้ให้สวย
ก็ก็ใช่ค่ะความชำนาญแล้วก็การเลือกผลไม้ด้วยค่ะแล้วก็การลงของไปขายวันต่อวันเนี่ยคือ
อืม
เราต้องกะ
เราต้องกะให้มันแบบ ให้มัน
ไม่ต้องให้เหลือเยอะ
ให้มันพอดีนะไม่ให้มัน
ใช่
ใช่
เหลืออะไรเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราลงไปเยอะแล้วแบบ อย่างวันแรกอย่างเงี้ยเราต้องลงไปของไปไม่ต้องมากก่อน
เริ่มจากเล็กๆก่อนเนาะ
เพื่อที่เราจะดูว่า
Survey survey
ว่า area ตรงนี้มัน
ใช่ค่ะ
มันสามารถขายสินค้านี้ได้เยอะไหมแล้วพรุ่งนี้วันต่อๆไปเราค่อย
อ่า
ค่อยๆเรียนรู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าวันแรกเราลงไปทีเดียวเลยเนี่ยแล้วขายไม่ได้เลยมันก็จะ
ก็คือต้องพูดว่าวัดใจทุกที่ที่เราไป
ทุนมันจะจม ใช่ค่ะเพราะว่าทุน
ทุนสูงแม่บอกใช้ทุนสูง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เสี่ยงมากก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีอันนี้มันเป็นของที่มันเสียได้
จ้ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่
ถ้าเลยเวลาแล้วก็จะเสีย
ถ้าเหลือเราก็ต้อง ใช่ถ้าเหลือเราก็แปรรูปอัน
มันเป็นของสดนะคะพี่แหม่ม
หนูหนูขายที่ที่ประจำมีไหมคะ
ไหนที่แปรรูป ฟิวเจอร์พาร์ค
อ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะชั้น บี
อ๋อ
อื ม
อยู่อยู่หน้าศูนย์อีซูใช่ค่ะจะเน้นออกอีเวนต์ทั้งหมดเลยค่ะ
ที่เดียวนอกนั้นออกบูธอย่างเดียว หรือเข้าไปในเพจมีไหมคะถ้าอยากสั่งหนูสั่งได้ที่ไหน
อ่าตามป้ายนี้ได้เลยค่ะพี่นนท์
อ่านี่คุณเข้าไปที่ Fresh Fruit Premium นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้ว ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ด แปด สามคุณผู้ชมโทรหมายเลขนี้ได้เลย
เมย์มีเดลิเวอรี่ไหม
เราจะส่งไลน์แมนทั่วกรุงเทพได้ค่ะ
อ่า
หรือถ้าใครอยากจะไปเจอร้านเขาก็ไปที่งานอีเวนต์ผู้หญิงทำมาหากินยกครัวได้
อ่า
ใช่ค่ะ
ยี่สิบหก สิงหาถึง สี่ กันยานะคะน้องเมย์อยู่กับเราตลอดงาน
ใช่ค่ะ อยู่ตลอดเลยค่ะ
ใช่ นี่คือเรื่องราวอันน่าภาคภูมิใจของคนทำมาหากินน้องเมย์และคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คำคมเมจ๋าแม่จ๋าเจองานเยอะชอบบ่นโวยวายแต่ถ้าเจอผู้ชายอ่ะ
ชอบบ่นโวยวาย
มันก็จะ
แหมมันดูระริกระริร่าเริงเหลือเกิน
เกลียดหน้าท่านผู้ชม
ไปแล้วคุณผู้ชมคะเราจะช้อปปิ้ง
ไปก่อนนะคะ ไปเจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงพฤหัสนะคะช่อง WorkPoint บ่ายสองโมงยี่สิบนาทีค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ